สวัสดีครับผมเอกจากนาทองฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ฟาร์มไม่ได้อัพคลิปนานเลย ก็ ติดปัญหาเรื่อง โควิด โดนโควิดเล่นงาน เกี่ยวกับที่ทำงานอะไรอย่างนี้ที่กรุงเทพ ก็วันนี้มาอยู่ที่ฟาร์มก็มีโอกาส ว่าจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ หน้าร้อนนี่หลายครั้งแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสก็เดี๋ยวนี้มาคุยกันหน่อยเรื่องเกี่ยวกับ ช่วงหน้าร้อนเราควร ดูแลหนูเรายังไง เป็นสาเหตุหนึ่งเลยกับเกี่ยวกับช่วงหน้าร้อนตอนนี้เอ่อปลายมีนากำลังจะเข้าเมษาอย่างเงี้ยครับว่า เอ่อเราควรจะมีวิธีป้องกันยังไง อ่า เกี่ยวกับหน้าร้อนที่จะเข้ามาถึงนี่ วันนี้ผมมาถึงก็เอ่อมาเช็คอุณหภูมิคร่าวๆดูก่อนนะครับว่าเอ่อตอนนี้บ่อเรา อุณหภูมิเท่าไหร่มั่งกลางวันเท่าไหร่ ในบ่อนอกบ่อเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็อันนี้ผม อ่าเทสตัววัดนะ เทสตัววัด ทางฝั่งซ้ายนี้จะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับตอนนี้ สามสิบเจ็ดจุดหก ตอนนี้ในบ่อครับ ไม่เห็นไหมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า อันนี้อุณหภูมิภายนอกนะครับ นี่เข็มอุณหภูมิอยู่ด้านนอก สามสิบเจ็ด กับ สามสิบหกจุดเก้า ห่างกัน สามสี่ จุดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าทำไมข้างในเย็นกว่าข้างนอก จะดูบ่ออื่นผมติดไว้สามบ่อ นี่ครับอุณหภูมิภายในตัวนี้เย็นกว่านะ สามสิบหกจุดศูนย์ บ่อตรงนี้จะอยู่ใต้ร่มไม้มากกว่า กับบ่อตรงนี้บ่อนี้จะอยู่อ่า อยู่ใกล้แดดมากกว่าเมื่อตอนกลางวัน ก็จะเป็น สามสิบหกจุดเก้า เกือบเกือบ สามสิบเจ็ด เดี๋ยวผมติดไว้อีกบ่อหนึ่งตรงนู้น ตรงนี้อ่า ช่วงกลางวันก็แดดไม่ส่องนะครับแต่ช่วงบ่ายๆแดดจะส่องบ้างนิดนึง เดี๋ยวมาดูอันนี้จะเป็นบ่อปิดเลยนะ ค่อนข้างปิด เดี๋ยวดูอุณหภูมิภายใน ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า ครับ ประมาณนี้ อ่ามีขึ้นมาขึ้นครึ่งลงลงอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า สามสิบเจ็ด ก็เดี๋ยวเปิดดู ก็ไม่ถึงก็มีไอร้อนขึ้นมานะครับอันนี้ ลองอิงอิงดูไม่ร้อนนะแต่คือตรงนี้ลมมันจะ ค่อนข้างโกรกตลอดนะครับ ใต้ต้นไม้ลมจะค่อนข้าง ลมลื่นนิดนึง ตอนนี้บ่อพวกนี้ผมเคลียร์ออกไปละ ช่วง ก่อนหน้านี้ผมขายหนูออกไปเกือบหมดละ เพราะว่าช่วงสงกรานต์ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากก็จะเลี้ยงไว้ ชุดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียว เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันครับว่า ทำไมอุณหภูมิภายนอก ถึงร้อนกว่าอุณหภูมิภายใน ครับผมก็สำหรับ ที่กำลังจะเข้าหน้าร้อนอย่างนี้ เราควรดูแล บ่อหนูยังไง แล้วก็ ทำยังไง ที่เพื่อไม่ให้หนูมันตายให้หนูกินอาหารได้ดีเหมือนอากาศช่วงหน้าอื่นๆทั่วไปซึ่งหน้าร้อนนี่ครับส่วนใหญ่จะหนูจะไม่ค่อยให้ ให้ลูกแล้วก็มีโอกาสตายได้สูงเดี๋ยวมาแนะนำกันเกี่ยวกับ ว่าควรจะทำไงอย่างตะกี้ที่ ติดเซ็นเซอร์แล้วลองวัดดูว่าทำไมอากาศข้างนอกกับอากาศข้างในถึงเย็นไม่เท่ากันก็ส่วนหนึ่งเลยก็อย่างของผมมันอยู่บนพื้นดิน แล้วก็มีมีร่มไม้เป็นชายคาแล้ว เมื่อสองเมื่ออาทิตย์ก่อนฝนมันตกครับ ฝนมันตกพื้นดินใต้ล่างมันยังเย็นอยู่ฮะทำให้ บ่อใต้ล่างมัน พื้นอ่าตัวพื้นบ่อครับมันเย็น เย็นอยู่ ก็คือฝนตก เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อ่าเดี๋ยวให้ดูจากตรงนี้ง่ายๆ อย่างตรงนี้ผมลองอ่าวัดอุณหภูมิใต้พื้นบ่อนะจิ้มเข้าไป ก็ เนี่ยครับ อยู่ที่สามสิบสอง สามสิบสองจุดสี่ อันนี้คืออุณหภูมิดินนะคือผมต้องเจาะดูแล้วเออมันยังมีแฉะๆชื้นๆอยู่บ้าง ครับตรงนี้ก็พอที่จะสรุปได้ง่ายๆเลยว่าเออทำไม ภายในบ่อถึงเย็นกว่า นอกบ่อ แทนที่เออเป็นบ่อปูนนะครับเหมือนอยู่ในห้องแทนที่มันจะอบแล้วร้อนกว่าข้างนอกอะไรเงี้ยเหมือนเราอยู่ในห้อง ปิดๆแล้วแดดข้างนอกแรงๆมันจะสะสมความร้อนไว้ ซึ่งก็ อย่างที่บอก ใต้บ่อมันเย็น อุณหภูมิภายในบ่อมันเลยเย็นตามครับ ถ้าเทียบกับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ก็คร่าวๆอย่างนี้แล้วถ้าถามว่าเออแล้วถ้าเลี้ยงเป็นโรงเรือนมีบ่อปูนน่ะ จะทำยังไง ก็มาแนะนำกัน ก็จากเมื่อก่อนเราใส่ใส่แกลบ ใส่ฟางอะไรเงี้ยครับ พวกเนี้ยมันเก็บความร้อน เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปใส่ดินปนทราย ช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ เปลี่ยนไปใส่ดินปนทรายครับ หรือเป็นดินร่วนๆหน่อย อย่าให้เป็นดินเหนียวมาก อย่าแข็งมาก ตัวพวกนี้มันจะช่วยซับครับ ทำให้บ่อเย็นขึ้น ครับ อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆที่เราจะทำให้บ่อมันเย็นขึ้นระดับหนึ่งก็คือเวลาหนูมันฉี่หรืออะไรเงี้ยครับ ดินก็จะซับ ซับไว้ ซับกลิ่นไว้ ซับความชื้นไว้ ความชื้นก็ยังอยู่ ภายในบ่อนะครับสำหรับแบบคนที่มีโรงเรือนแล้วก็เป็นพื้นปูนหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันจะค่อนข้างร้อนหน่อย หรืออีกวิธีหนึ่งก็ถ้ามีเวลาก็ฉีดน้ำอันนี้เคยลองทำคลิปไปแล้ว ลองไปค้นดูว่า อ่า เกี่ยวกับ ฉีดน้ำฉีดบ่อเลยครับ ถ้ามันร้อนมากๆแบบกลางวันนี้ฉีดฉีดเลยครับฉีด ฉีดก็ช่วยได้ระดับหนึ่งฝาเปิดแง้มไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู ก็ สำหรับใครที่เป็นบ่อแบบสองท่อนนะ ครับก็บริเวณนี้เนี่ยครับรอยต่อ อย่าให้มันปิดสนิทครับ หาฝามาลองให้มันสูงพอสมควรให้ลมผ่านไปได้เห็นไหมครับแสงจะทะลุไปฝั่งนู้น อันนี้คือไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะหน้าร้อนนะครับควรจะทำแบบนี้เลย เพื่อให้อากาศเข้าถ่ายเทได้ดีครับ ทั้งแบบไม่ทั้งแบบมีโรงเรือนแล้วก็ทั้งแบบไม่มีโรงเรือนสามารถทำแบบนี้ได้เลยซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะลองไว้ เกือบทุกบ่อ อันนี้ก็ช่วยให้ลมมันผ่านเข้าไปได้ดี ครับผมตรงนี้ก็เอามาแนะนำกันสำหรับ การเลี้ยงหนู หน้าร้อนครับหน้าร้อนที่จะเข้ามาถึงเนี่ยครับพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย เมษาพฤษภาเนี่ยมันจะร้อนหนักกว่านี้อีกเยอะก็เราเลี้ยงหนูครับก็ต้อง ดูแลเขาไปซึ่ง ในช่วงที่มันร้อนมากๆนะครับหนูจะไม่ค่อยกินอาหารแล้วก็มันจะไม่ค่อยผสมพันธุ์ไม่ค่อยอะไรกันอย่างนี้ซึ่งผมผ่านตรงนี้มาแล้วก็เลยเอามาบอกกันว่า วิธี ที่จะช่วยทำให้หนูไม่เครียด ในหน้าร้อนอย่างเงี้ยครับ ว่าควรจะต้องทำยังไงบ้างหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน มีอะไร มีวิธีไหนมาแนะนำกันก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับเผื่อ เป็นความรู้กับมือใหม่แล้วก็พี่ๆน้องๆท่านอื่น จะได้เอาไปลองประยุกต์ใช้กัน แล้วก็ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับสำคัญเลยน้ำอย่าให้ขาดเด็ดขาด ถ้าขาด ไม่ไม่ถึงวันครับตายแน่นอน หนูขี้ร้อนเหมือนกัน แล้วส่วนพวกไอ้พวกเซ็นเซอร์พวกนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับ ตัวร้อยกว่าบาท เอามาเช็คได้ เวลาเช็คก็เปิดฝาแล้วก็หย่อนไว้ สายอย่าให้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวหนูกัด ยาวมากปั๊บหนูมันกัด กัดขาดแล้วมัน error อันนี้อุณหภูมิภายนอก สามสิบเจ็ดจุดสาม อันนี้ผมลองวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วนะ อันนี้ใส่ไว้ที่พุง สามสิบหกจุดสาม ก็ประมาณนี้ ร่างกายปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ส่วนตรงนี้ใครหาซื้อไม่ได้ก็ทักเข้ามาในเพจนาทองได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นสาระดีๆครับ เอามาฝากกันเกี่ยวกับดูแลหนูช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ก็ถ้าชอบครับฝากกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับ เผื่อคลิปหน้า มีสาระอะไรดีครับ จากนาทองฟาร์มพระนครศรีอยุธยา นำมาฝากกันอีก ก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ หรือถามมาทักมาทางเพจนาทองฟาร์มพระนครศรีอยุธยาได้เลยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม สามสิบหกจุดห้า ร่างกายเรา อันนี้ สามสิบเจ็ด อุณหภูมิภายนอกตอนนี้นะครับ ตอนนี้เย็นๆบ่าย บ่ายเท่าไหร่เนี่ย บ่ายสาม บ่ายสี่ได้ ที่นี่จะเป็นต้นไม้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีลม มันเลยไม่ค่อยร้อนมาก เออส่วนใครที่เป็นโรงเรือนอะไรงี้ก็ลองเช็คดูครับว่ามันร้อนขนาดไหน ก็ยังบอกผม อันนี้ก็คร่าวๆลองเปิดมาดูไอร้อนขึ้นไหม อันนี้ไม่มีไอร้อนขึ้น ก็ถือว่า อุณหภูมิปกติหนูอยู่ได้สบายๆไม่ร้อน ส่วนไหนเปิดมาแล้วรู้สึกว่าไอร้อนมันตีขึ้นมาก็ อันนั้นต้องหาวิธีลดมัน ก็ตรงนี้ไปจริงแล้วครับ โม้นาน โม้นานไปหน่อย ก็สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีหนึ่งชอบฝากกดไลค์ครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ